สวัสดีครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับผมนครตะลอนวัวยังพาพี่น้องอยู่ที่ตลาด นัดโคกระบือชมภูบุตรนะครับบ้านหนองแก่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้มาแล้วสองคลิปนะครับต่อไปเป็นคลิปที่สามเด้อผมก็จะถ่ายไปจังซี่นะครับเรื่อยๆเอาได้หลายคลิปก็ขอให้พี่น้องติดตามเบิ่งนะครับเดี๋ยวคลิปที่สามต่อไปสิเปิดสวยๆนะครับของคุณพ่อคุณเด้อนี่สวยๆเลย นะครับสวัสดีครับ อ้าวสวยๆเลยเปิดเท่าไหร่ครับแม่สวยๆบาทนี่
ตัวละห้าห้าครับ
โอ้ห้าหมื่นห้าเนาะ โอ้สีแดงดีเนาะ โค้งสร้างดีเด้อใหญ่หนานะครับเด้อแม่นี่เด้อ ห้าหมื่นห้าเนาะครับเพิ่นเป็นแม่สาวบ่ครับ
ครับแม่สาว
แม่สาวเพิ่นจักจักปีเนาะครับเนี่ย
สองปีครับ
โอ้สองปีแขวคู่แสดงว่าพร้อมจะผสมเนาะ แม่สาวพร้อมผสมเด้อแม่สาวแขวคู่นะครับสองปีเด้อพร้อมผสมเนาะโอ้บือลึงเพิ่นงามเนาะ ได้เลยนะครับได้หลายคู่หลายหาบเด้อห้างผึ่งนะครับใหญ่ๆโอนโตนอยู่เอาแข้งขามีตำหนิบ่มีเนาะ
บ่มีครับ
ขาถกขาถอนบ่ได้แต่ว่าเนื้อหนังสีเพิ่นนี่บ่ต้องห่วงเนาะเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่ห้า
ร้อยสี่สิบห้าเนาะ เอาร้อยสี่สิบห้าเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมวงสายหน่อยนะพ่อเด้อ เอาร้อยสี่สิบห้านี่ครับท้ายบั้นท้ายบ่ต้องห่วงนะครับ โอ้บั้นท้ายใหญ่เด้อโค่นหางนี่ครับเอา ฝ้อยหางเพิ่นจากสั่นเนาะแต่ว่าเพิ่นยังสิปงแม่นบ่ เอายังสิปงของน้ำบักจับบ่ เอาของน้ำบักจับเนี่ยท้ายดีครับแม่นี่เด้อเอา ถือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์เด้อ นี่นี่เอาเบื้องหน้าก่อนก็ได้ครับเด้อเด้อย้อนแสงจังหน่อย อ่านี่ครับเชื่องดีเด้อนี่นะครับเด้อผมเบื้องทางนี่ให้นี่นี่ อ่าย้อนแสงแข้งขาใหญ่ดีเล็บดีครับบ่มีตำหนิเด้อแม่นี่เด้อเอาถือว่าสมบูรณ์แหละครับเด้อ เอา หัวแก้วคู่พร้อมผสมบือเรื่องนี่แล้วสวยเลยครับเด้อทั้งใต้เด้อ เอานี่ครับห้าหมื่นห้านะพ่อเนาะ อืมห้าหมื่นห้านะครับแม่นี่เด้อเอาพี่น้อยได้เด้อเบอร์สิอยู่ใต้คลิปครับห้าหมื่นห้าครับนี่เด้อ ห้าหมื่นห้าแม่นี่แม่นบ่ครับ เอาแม่นี่กับแม่นี่ แม่นี่เพิ่น แยกลูกบ่ครับบ่
ท้องครับท้อง
โอ้เป็นแม่แม่สาวบ่
ครับ
แม่สาวท้องท้องแล้ว
ครับท้องเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วอ๋อใกล้ที่คลอดแล้วตัวนี่
ครับ
อ๋อเป็นท้องแรกนะครับเจ็ดเดือนแล้วท้องแท้แน่นอนล่ะเนาะประกันให้เลย
ครับประกัน
ผสมไผพ่อบาทนี่
ผสมบอกเลยว่าใบ มัน
ใบยุ่งลูกบ่
เออมีใบ
เอาบ่เป็นหยังเด้อเป็นใบเป็นหลอดเอาพี่น้องซื้อไปมีใบมีหลอดให้
มีใบมี
อยู่น้ำลูกไส้เพิ่นถือไปเด้อเปิดเท่าไหร่พ่อบาทนี่
เปิดไปห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสามเนาะ เปิดห้าสิบสามนะครับแม่ท้องแรกเด้อแม่สาวท้องแรกเจ็ดเดือนแล้ว ผสมหลอดเอามีใบมีหลอดให้พี่น้องเอาไปสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบ ครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ หรือวัดแล้วร้อยสี่สิบสามบ่วัดแล้วร้อยสี่สิบสามเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะเอาทั้งไตครับได้อยู่ครับน้ำในก็ได้อยู่ เอาหลายขวดอยู่เอานี่หางยาวบ้านท่าได้แล้วไม่ต้องห่วงเด้อ พูนหางใหญ่เครื่องดำเนาะหางยาวแม่นี่เด้อ เอารับประกันเลยนี่เด้อ อืมนะครับเด้อ เอาถือว่าเป็นตะเลียนะครับ แม่สาวท้องแรกนะครับเด้อเอา รับประกันท้องครับเจ็ดเดือนนี่เอาเนื้อหนังเด้อ อันนี้ในราคาหกหมื่น เท่าไหร่ก็
ห้าสิบสามครับ
โอ้หาสิบสามเนาะผมนึกว่าหกหมื่นสามโทษได้ไร หมดแล้วบ่ครับไป
บดเท่า
โอ้โบทเท่าเอาเพิ่นเบิ้งอยู่บ่ครับเอาเบิ้งก็ได้ เดี๋ยวผมเอาผู้นี้ก็ได้เอาแม่โบทเท่านี่เนาะเปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวอะไรสี่สิบสามครับ
โอ้สวยตัวนี้เนาะแม่โบทนะครับเด้อโบทเท่าเปิดไว้สี่สิบสามครับ สี่สิบสามเด้อครับเด้อ โอ้ใหญ่หนาดีครับแม่โบทเท่านี่ นะครับเด้อ <laughs> เพิ่นได้ลูกตัวหนึ่งเนาะนี่เนาะ
ยังครับยังครับสาว
โอ้เป็นแม่สาวเนาะ แม่สาวโบทพ่อผสมคือกัน
ครับ
พ่อผสมสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงกว่าสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นโอ้เบิ่งพุงกันเด้อเอาคุยน้ำเพิ่นก็ได้ผมหูจักข้อมูลแล้ว อ่านี่บือเรื่องใดเด้อ อ่านี่ครับอืมนะครับนี่นี่ครับโค่นหางใหญ่ดีเด้อแม่โบท เอาพ่อผสมนะครับหางยาวหางลามดี นะครับคุณนะครับอืมนะครับเด้อ นี่ครับ เป็นแม่สาวพร้อมผสมนะครับเด้อ พร้อมปะพร้อมจะผสมถือว่านั่นเด้อ เอาสวยเลยครับบือเรื่องได้แข้งขาใหญ่ดีนะครับ ความสูงก็ได้นะครับเด้อ เป็นตัวงัวอยู่ครับ เป็นตัวงัวอยู่เป็นไทย ตัวงัวอยู่แม่โบนเนาะ ราคาเท่าไหร่ครับนี่
สี่สิบสามครับเปิดได้
สี่สี่สิบสามเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะได้สี่หมื่นสามเด้อ แม่สาวโบดพร้อมผสมเนาะหมดแล้วบ่พ่อ
เหลือแล้วครับ
เอาเบอร์โทรพ่อเลยครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
เจ็ดเก้า เจ็ดสี่เก้าหนึ่ง
เจ็ดสี่เก้าหนึ่งเนาะ
ครับ
ศูนย์หกสามเจ็ดเก้าสอง
ครับ
เจ็ดสี่เก้าหนึ่ง
เจ็ดหกสอง
โอ้เจ็ดหกสอง
ครับเจ็ดสี่เก้าหนึ่ง
เจ็ดสี่เก้าหนึ่งอ้าวเบอร์นี้เด้อจะใต้คลิปครับ พ่อหยังครับ
พ่อไพ่ครับปทุมรัฐ
โอ้พ่อไพ่จากอำเภอปทุมราชจังหวัดเลยเด้อ เป็นจ่าสนอยู่เด้อนี่
ติดตามอยู่เด้อตลอดวัวนี่นะตลอดวัว
เออ ขอบคุณอะไรเลยขอบคุณอะไร
ติดตามตลอด
<laughs> มื้อนี้มาในตลาดนี่เป็นครั้งที่สองอ่ะ อืมเอาขอบคุณหลายเด้อพ่อเด้อ ขอบคุณหลายเด้องัวสวยๆ
ครับ
ครับจากพนมไพรเนาะ
ครับแล้วปทุมรัฐครับปทุมรัฐ
โอ้ปทุมราชเนาะปทุมราชปทุมราช นี่กา แม่นี่บ่นั่งอยู่ บ่มีงัวเลย มีงัวคมเดียวนี่บ่ <laughs> โอ้ขายหมดแล้วมีคมเดียวนี่ เปิดเท่าไหร่คมนี่ สี่ห้า แม่ลูกเปิดสี่ห้า ของพญากาแม่ลูกเปิดสี่หมื่นห้าเด้อ เป็นลูกสาวเป็นลูกสาว เป็นลูกสาวเป็นลูกเท่าไหร่พ่อเนี่ย ลูกสองเด้อ ท้องว่างเนาะ ลูกสองท้องว่างนะครับอ้าว อ้าวของเสือกแม่ เป็นแม่สาวเด้อครับเด้อแม่สาวนี่เป็นลูกแม่เป็นลูกลูกตัวที่สองนะครับนี่แม่เพิ่นเด้อ แม่เพิ่นเป็นหูกระทบครับเป็นหูกระทบ ลูกเพิ่นขาด ประมาณจัก ห้อนหกเดือนไปลูกเพิ่นนี่ สี่ประมาณห้าเดือนเนาะ แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ ร้อยห้าสิบบวกบือลึกได้โอนต้นเป็นคู่เป็นหาบ อ่างท้องลึกดีบ่มีตำหนิได้ครับเด้อ แข้งขาบ่มีตำหนิเอา หางยาวหางลามดีได้ครับเด้อเอา เป็นตะเลี่ยงอยู่ครับหัวโค้มนี่เด้อ สี่หมื่นห้าเนาะ เอาบ่มีตำหนิหยังเด้อครับทั้งแม่ทั้งลูกเอาสี่หมื่นห้านะครับ เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปศูนย์เก้าสาม ห้าหนึ่งแปดเก้าเก้าห้าเจ็ดเอาอยู่ใต้คลิปนี่แหละของพ่อใหญ่กาเด้อ ทั้งพี่ขายหมดแล้ว มาผู้เดียวเนี่ยจันบ่มาบ่
ไอ้จันมามา
เอามาผู้เดียวบ่ รถจอดอยู่ไสบ่นี่
รถเขาผมนอนเตาขอท่าอยู่
โอ้ เอาขอบคุณหลายยายกา
เว้าอยู่ก็นี่แหละคันเพิ่นมากเพิ่นก็ให้กำไรเฮาดอก
แม่นี่บ่แม่นบ่ยายกานี่ คือสมบูรณ์ดีแต่แม่นี่แม่ ของผู้ใดเนาะนี่คือสมบูรณ์ดีแต่แม่ โอ้ อ๋อบ่มีเจ้าของ ไม่มีเจ้าของอันนี้ต่อรองกันอยู่ครับ ข้างพี่เลยครับ สามสี่อันของน้อง โอ้ของ ห้อยสีบ่ ตลาดไหวแล้วเว้ย
ก็ยังว่า อัน
เป็นเป็นตัวไม้อยู่หรอครับนี่เนาะ
ตัวไม่จ้าตัวเก้า
โอ้ตัวไม้
ตัวเก้าตัดหางไปแล้ว
ตัวตาแล้วเนาะ ว่าจำไม่ได้
ว่ามันไม่
เปิดเท่าไหร่แม่ห้อยสี อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดเปิดไว้หกสามจ้า
หกหมื่นสามเนาะ
สาวทอง
หกหมื่นสาม เอาแม่นี่ของผู้ใดนี่
ของเพิ่นจ้า ขายกันยาว
หกหมื่นสาม
หก
อันนี้ใบผสมเนาะ
สามจ้าสาวทองแรก
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า เป็นแม่สาวท้องแรกครับ
จ้า
แม่สาวท้องแรกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
ตรวจตรวจทองแล้ว
แต่กันยาผมบอกให้ยังเมื่อไหร่เดือนไหนนี่
ฮะ
ผสม
ผสม ผสมยี่สิบแปด กันยา
โอ้กันยาเนาะ
ปีหกห้า จ้า
ห้าเดือนบอกครับ
กันยา
ประมาณ
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา กะสี่เดือนกว่าที่เขาหา
สี่เดือนกว่าจะเข้าหาเดือนเนาะเอาเป็นท้องแรกเนาะ อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเลยครับเด้อสี่เดือนแล้วตรวจท้องแล้วเนาะ ประกันท้องหายเลย
ประกันทอง
สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
เออก็ร้อยสี่หาได้อยู่ดอกจ้า
ร้อยร้อยสี่สิบห้าเด้อเอาลำตัวดีครับเอาตั้งไตก็ดีเด้อเรื่องได้แข้งขาบ่มีตำหนิได้ครับ
คนเดียวว่า
แม่สาวท้องแรกเอาสี่เดือนกว่าแล้วนี่ครับ หน้าตาก็สวย ลำตัวดีครับ วันท้ายดีนะครับเด้อเอาหางยาวอยู่เครื่องดับเอา หกหมื่นสามเนาะ
หกหมื่นสาม
หกหมื่นสามแม่นี่แม่ได้อีกครับบัดนี้
แม่นั่นจ้ะ
แม่นี่เนาะบัดนี้ แม่นี่เท่าใดครับนี่
แม่นี่ ห้าสิบสี่จ้ะ
ห้าสิบสี่เป็นแม่สาวคือกันบ่
สาวทองแรก
สาวท้องแรกห้าสิบสี่ห้าหมื่นสี่ เอาเป็นแม่สาวท้องแรกคือกันเนาะผสมไผครับบัดนี้ แม่สาวท้องแรก
ตัวนี้จ้า
อืมผสม
พี่จิกา
อ่า
สามเดือนกว่า
อ่าอืมทศพล มิสเตอร์ไวแซดหนึ่งหนึ่งหกนะครับทศพลสามเดือนกลัวเนาะ อ่า สามเดือนกลัวได้ในท้องมันได้ตัวละไปครับ
เดือนละจ้า
เอาประกันท้องให้ได้เนาะ เอาแม่สาวท้องแรกทศพลไวแซดหนึ่งหนึ่งหกประกันท้องให้ได้ครับเด้อ เอา สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะลำตัวเพิ่นดีเลยครับเด้อยาวอยู่เด้อแข้งขาดีบือเรื่องใดเลยครับโอนต้นทั้งมีมทั้งเขิงเอาบ่มีตำหนิหางยาวดีได้บรรทายใหญ่ครับ บรรทายใหญ่เครื่องดำนะครับเด้อเครื่องดำบรรทายใหญ่ <laughs> เอางัวตัวนั้นมาดมไป เอาหน้าตาเพิ่นก็ดีเด้อเห็นไหมเอานี่หน้าตานะครับเด้อ แม่สาวท้องแรกนะครับเอา ทศพลไว้แสนหนึ่งหนึ่งหกประกันท้องให้ครับ ในราคาห้าหมื่นสี่เนาะ
จ้า
ห้าหมื่นสี่หมดแล้วเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ห้าหกศูนย์ห้า
ห้าหกศูนย์ห้าเนาะ หอยเปียก
หอยเปียก
หอยสีเนาะ
จ้า
จากอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อ
จ้า
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด เอาขอบคุณหลายครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
อันนั้นเพิ่นถึงเมื่อไหร่วันนั้นเนาะ
คนขายกันแล้วจ้า
โอ้คนขายกันแล้ว ขอบคุณหลายครับ ห้อยตี ได้ยัง เป็นหัวเนื้อบ่ โอ้ ปาด ไม่ได้เถียงหน้าอยู่ดีเถอะฮะ อ่ะ ได้เถียงหน้าอยู่ดีเนาะ เถียงหน้าอยู่ดี จูงว่าพี่แล้วบ่ครับ จูงว่าพี่บ่ โอ้แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้า ลูกสาวเนาะ เออลูกสาวอย่างดีกำลังกินนมแม่อยู่
กำลังเป็นสาว
โอ้ยคือกินแห้งเนี่ยฮะ แม่สะเทือน <laughs> ลูกแรกหรือลูกสองแล้วครับนี่
สองนี่แหละครับ
โอ้เป็นลูกสองแล้วเนาะ โอ้ยกินนมแม่ไหมคุณอ่ะ ไม่ยานแม่เก็บจังแม่เนาะ
โอ้ลูกมันพอไปกินยัง
ร้อยเศร้าได้บ่แม่เพิ่นนี่ร้อยเศร้าได้บ่
ได้ครับ
ได้น้องงัวไทยเด้อบ่สูงนะครับลูกเพิ่น เอาเป็นลูกกำลังกินนมอยู่เนาะ พี่น้องไปได้เด้อบ่มีตำหนิเนาะ แข้งขาบ่มีตำหนิขาทกขาถอนบ่ได้เนาะ บ่มีเลยสามหมื่นห้า
แม่ครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ได้โคมเดียวบ่ครับบ่
ได้หลายคนครับขายเหรียญคนเดียวนั่น
โอ้เหลือโคมเดียว
เออนั่นขายมันหรอก
โอ้ขายหมดแล้วเด้อพี่น้องได้ไปเลี้ยงเด้อให้ลูกสีแดงดีเด้อนี่งัวไทยหน่อยสามหมื่นห้าต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
สี่เก้าแปด
สี่เก้าศูนย์แปด
ครับผม
พ่อหยังครับ
เดือครับ
ฮะ
เดือดอกสะเดา
โอ้พ่อเดือ เดือดอกสะเดา
เมียนครับเมียน
<laughs>
เขาเรียนตลกเหรอครับ
โอ้เศร้าเรียนตลกแล้วมาขายงัว <laughs> โอ้นะครับอยู่บ้านไหนล่ะครับนี่
ขำเหรอครับฮะ
อยู่บ้าน
กุลาแท่งคิดถูกุลาครับ
โอ้จัตุรพักษ์พิมานโลเอ็ดเด้อเอาสามหมื่นห้าเด้อ เอาโทรมาเบอร์นี้แหละเอา คุณพ่อเต๋อ โอ้โหเด้อเด้อ เอาคุณพ่อเด้อเด้อ เอามาเป็นนายห้อยงัวแล้วบัด ขอบคุณหลายนะครับเด้อแม่ดำดำของไผ่นอนน่ะเนาะ โอ้ขายแล้วบ่ครับบ่ แม่ดำดำ ขายแล้ว โอ้กำลังต่อกันอันนี้เป็นงัวหรือควายเนาะนี่มาปนอยู่นี่ กำลังต่อรองนะครับกำลังต่อรองกันอยู่ กำลังต่อรองกันอยู่ <laughs> อ้าวของผู้ใดเนาะนี่เนาะมาแต่ไสแล้วนี่ ขึ้นรถแล้ววะนะครับนี่ไหม กองเอเล่นี่ของผู้ใด <laughs> อ๋อมาฮบไทยมา
ของของหนูนี่แหละค่ะ อันแม่ลูกคู่นี้บ่ค่ะ
แม่นครับเพิ่นเหลือเหลือแม่ลูกดิบ่
ค่ะกับอันลูก
นอนอยู่กับแม่นบ่
ค่ะ
พี่เส้นว่าผมผมถ่ายมา โอ้นี่ครับเดี๋ยวที่ขึ้นรถแล้วเด้อนี่เอาบาทนี่แหละง่วงงาม
แม่นค่ะแล้ว
ง่วงงามอยู่ท้ายตลาดจังซี่แหละครับเอาพี่น้องเบิ่ง
แม่ลูกคู่นี้เป็นลูกสาว เค สามหนึ่งค่ะ
โอ้เคฟสามหนึ่งบ่ลูกสาวเพิ่นเนาะ
จ้าแม่กับ แม่นค่ะลูกสาวเป็นลูกสาวของเคสามหนึ่ง
อืมเป็นเป็นลูกสาวเคฟสามหนึ่งนะครับโอ้
แม่กับผสมอุดตันแล้ววันที่หกกุมภา
โอ้ในท้องแม่เพิ่นฮุดตันเนาะ
ค่ะ
ฮุดตัน เอาบัดนี้เป็นลูกแรกหรือลูก
แม่นค่ะว่าลูกแรกค่ะ
อืมลูกแรกบ่ได้ครับเป็นลูกแรกเด้อลูกแรกจักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ค่ะ ลูกสิขวบปีแล้วล่ะค่ะพ่อ
โอ้สิบปีแล้วเนาะ
ค่ะ
สิบปีแล้วเนาะ
สิบสิบเดือนค่ะสิบสิบเอ็ดเดือน
อืมอืม สิบเอ็ดเดือนสูงเท่าไหร่ครับลูกเพิ่นถามลูกเพิ่นกัน
สูงอยู่ร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบเนาะลำตัวเพิ่นดีเนาะ
ค่ะ
ยาวเด้อ เอาแข้งขาดีว่ามีแต่นี้เนาะ
ค่ะ
ตั้งใจดีเลยเนาะครับเป็นคู่เป็นหามปือเรื่องใดโอนต้นนะครับนี่ลูกสาวเพิ่นเด้อผมพาเบิ่งลูกสาวก่อนนี่เนาะ
ค่ะค่ะ
เอาลูกสาวเด้อเป็นลูกของ
เคฟสามหนึ่งค่ะ
เจเอฟสามหนึ่ง นะครับบาทนี้เบิ่งแม่เพิ่นได้บาทนี่พูดนะแม่เพิ่นเด้อ ในท้องเพิ่นฮุดตันเนาะ
แม่นค่ะ
จักเดือนแล้วครับ
หมอตะผสมวันที่หกกุมภาค่ะ
หกกุมภาหกกุมภาเมื่อนี้วันที่
วันนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่ที่
เอ่อยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า
ผ่านรอบหนึ่งค่ะ
ผ่านรอบหนึ่งพอดี เอารอบหนึ่งพอดีเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่นนี่
แม่สูงร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบเด้อร้อยสี่สิบขึ้นหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาโค่นหางใหญ่เครื่องดำดีอยู่ครับเครื่องดำเด้อหางยาว หางยาวหางหลามครับเขาตำราได้เลี้ยงง่ายล่ะเอาให้ลูกดีเด้อแข้งขาโบมีตำนี้แม่เพิ่นก็ได้เชื่องดีเนาะ เชื่องดีนะครับเด้อเอาทั้งใต้ก็ดีอยู่ครับแม่เพิ่นเด้อนี่ลูกเพิ่นเทียบสามหนึ่ง ลูกสายพันธุ์ดีสิเชื่องเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเชื่องนาเลี้ยงนะครับลูกสายพันธุ์ดีเด้อ เอา ทั้งหมดทั้งถ่วนโคมนี่คือในราคา
ตัวนี้เปิดไว้แปดหมื่นห้าพันค่ะ
แปดหมื่นห้าพันต่อรองไหนเนาะ
ค่ะเป็นราคาพร้อมส่งค่ะ
ต่อรองไหนล่ะเนาะ
ได้ค่ะ
แปดหมื่นห้าพันราคาพร้อมส่งนะครับ
ค่ะ
ไปส่งทั่วอีสานเนาะ
ค่ะ
หรือทั่วประเทศไทยเลย
ทั่วประเทศแต่ว่าส่งฟรีร้อยโลค่ะ
ทั่วประเทศ โอ้ส่งฟรีร้อยโลนะครับทั่วประเทศไปส่งให้ทั่วประเทศแต่ว่าร้อยโลนี่คิดให้ฟรีเนาะ
ค่ะ
ร้อยโลนี่ก็ไกลเลยครับข้ามจังหวัดสองจังหวัดหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาว่ามีแต่นี้เด้อเอาต่อไปแม่นบ่ครับนี่
ตัวนี้แม่นอยู่แต่ว่าลาแล้วเป็นแม่ลูกลูกบีบมาเตอร์ค่ะเป็นลูกตัว้
โอ บีมาเตอร์เนาะเพิ่นเพิ่นนอนอยู่เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เพิ่น
ลาเบิดเช้า
โอ้เพิ่นล่าเนาะ ฮะ เอาเพิ่นขึ้นบ่หรือยังไง บ่บ่ละเอาเพิ่นขึ้นบ่หรือจังได
ขึ้นบ่เนาะ
เอาขึ้นก็ได้ บีฟมาสเตอร์นะครับเด้อเอากำลังเอาขึ้นอยู่เพิ่นล่าเพิ่นยืนแต่เด็กครับ เอาลูกกันนั่นละ อันนี้เป็นลูกชายบ่
ค่ะลูกชาย
โอ้ลูกชายลูกกันนั่นละ
ร้อยห้าสิบ
อ่าลูกชายลูกชายบีฟมาสเตอร์โอ้นี่อยากตายเด้ลุกลุกละ ลุกลุกลุก ลุกดู ลุกดู อ่าลูกลูกแม่ลูกแล้ว มาในลูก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  ลูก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  เออลูกอ่ะ <laughs> โอ้ลูกชายนี่ขี้ข้านเด้อบีมาเตอร์เด้อผมเอาลูกเพิ่นลูกก่อนครับ ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น <laughs> โอ้ลูกชายนี่ขี้ข้านเว้ย
อ่าอีดีเพราะว่า
โอ้ย ลูกกะว่าอยากรู้เนี่ยตื่นสายได้เลยเนี่ย
เบิ่งเบิร์ดเสาอีดีค่ะพ่อลูกกันนะลูกกันนะลูก
โรงเรียนก็บ่อยากไปได้แนวนี้ <laughs> โอ้ยบีมาเตอร์เนาะ
ค่ะ
แม่กับบีมาเตอร์เนาะ
ค่ะ
ลูกกับบีมาเตอร์เนาะ
ค่ะ
หายากในตลาด เอาเพิ่นนอนแล้วผมปลุกขึ้นท้ายเลยเพราะหายากครับในตลาดบีมาเตอร์เด้อ เป็นลูกชายแทบสิบ่มีเลย
แทบสิบ่มีเลยล่ะค่ะพ่อ ค่ะ
เปิดเท่าไหร่ครับบาทนี่แม่
เปิดไปหกหมื่นห้าพันค่ะ
เนี่ยบ่แพงนะครับเด้อบีมาเตอร์หกหมื่นห้าพันลำตัวโอ้ความยาวเพิ่น รถไฟเฮือสวง อ่ายาวเลยนะครับเด้อยาวเลยนะครับโอ้แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่นนี่
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าเด้อเอาแต่ว่าความยาวบ่ต้องห่วงเด้อครับแข้งขาดีบ่มีตำหนิทั้งใต้ได้เด้อ บีมาเตอร์ท้องว่างบ่ครับ
แม่ผสมแล้วค่ะผสมจิมมี่ค่ะ
โอ้ผสมแล้ว เป็นท้องเท่าไหร่เพิ่นล่ะครับนี่
เป็น
สองบ่
ค่ะทองที่สองแมน
ท้องที่สองเนาะผสมผู้ใดครับ
ผสมจิมมี่ค่ะ
โอ้ผสมจิมมี่เนาะ
พอบีดมาสเตอร์ค่ะ
จิมมี่บีมาเตอร์เนาะ
ค่ะ
จิมมี่เด้อผสมบีมาเตอร์จิมมี่จักเดือนแล้วก็
สี่เดือนกว่าค่ะ
อืมเดือนกลัวเนาะแม่นี่เนาะเดือนกลัวเด้ออ้าวนี่ครับเบิ่งท้ายไก่ไก่ ท้ายไก่ยังเหมือนเด้อบีมาเตอร์มันยาวอันนี้เป็นลูกไส้เป็นลูกแรกเนาะนี่เนาะ เป็นลูกไส้ลูกแรกเด้อครับใหญ่หนาตันละเด้อเอาพี่น้องได้บีมาเตอร์เอาแข้งขาบ่มีตำหนิ ในราคาเท่าไหร่นะครับบีมาเตอร์นี่
ห้าพันค่ะ
หกหมื่นห้าเนาะ
ค่ะ
เอาเบอร์โทรเลยครับบาทนี่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
ศูนย์หนึ่งหกแปด
ศูนย์หนึ่งหกแปด
ค่ะ
เอาเบอร์
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดเท่านี้แหละค่ะ
เบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อน้องยังล่ะ
อันคล้องรักค่ะ
น้องทองรักเป็นฟาร์มบ่ครับหรือ
ค่ะแมนค่ะคล้องรักฟาร์มอยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด้ค่ะ
โอ ทองรักฟาร์มเมืองเลยน้องง่วงงามเด้อเอาของน้องมาเด้อสุดท้ายนี่แหละง่วงงามอยู่ท้ายตลาด
จ้ะ ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณหลายหลายเด้อ ขอบคุณหลายเอาบีมาเตอร์เอาท้ายมือก็ได้ครับ บีมาเตอร์โอ้สวยนะครับด้วยเง่าดีบีมาเตอร์เด้อเอา ตลาดสิไหวครับเพิ่นเอาขึ้นรถพอดีเอาโคมนี่ล่ะ นี่ บัตรสุดท้ายงามๆมาอยู่นี่ละศาลาน้อยนี่ กระท่อมท่ำใจ เอาไปใส่แล้วครับขึ้นรถแล้วบ่นี่ โอ้ไงนะเอาเปิดเท่าไหร่เนาะแม่ลูกนี่
เขาผู้ใดบ่ครับ
เอาบ่เอาบ่แม่นเจ้าของบ่นี่ เอาผมนึกว่าเจ้าของเลยนี่ โอ้เจ้าของเอาไปใส่แล้ว
พูดเจ้าของยางอยู่พุ่น
เสื้อแดงๆนะบ่
เสียงเหลือง
เสื้อเหลืองๆ วัวสวยๆ นี่
เจ็ดหมื่นห้า
บัตร บัตรปิดท้ายตลาดนี่
เจ็ดเจ็ดหมื่นสามลงไหมเขาเขาให้เจ็ดหมื่นขายก็ได้ครับ
สวยๆ เจ็ดหมื่นสามบอกว่าบอก
ครับครับ
เจ็ดหมื่นสามนะครับแม่ลูกลูกสาวเนาะ เป็นลูกสาวนะครับด้วยเจ็ดหมื่นสามลูกแรกลูกแรกท้องว่าง
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกท้องว่างเจ็ดหมื่นสาม
ลูกมันสิ เขาไปขายสองหมื่นกับแม่งเลยยักบาท
<laughs> เป็นลูกสาวด้วยเด้อเป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อท้องเพิ่นว่างเนาะครับเนาะ
พี่ไปเลี้ยง คันเพื่อนเลี้ยงผมก็เสียใจ
ท้องว่างเนาะเครื่องดำเด้อหางยาวโอ้หางยาวหางลาม
เสียใจไปเลี้ยงผมเสียใจ
หางยาวหางลามดีครับอืมนะครับสูงเท่าไหร่เนาะพ่อนี่
ฮะ
ร้อยห้าสิบบ่
ร้อยห้าสิบเราลูก
ร้อยห้าสิบเด้อแข้งขาดีบ่มีตำหนิเอาบือดึงอ่ะโอนต้นนี่แหละเด้อเอา เอาปิดท้ายตลาดปิดท้ายตลาด ปิดท้ายตลาดนะครับเด้อนี่อ้าวนี่ครับหน้าตาเด้อลูกตัวเมียได้นี่เด้อ ไม่มีตำหนิเด้อขาทุกขาถอนก็ได้ดอก ทุกขาถอนไม่ได้นะครับเอา นี่ลูกสาวเด้อท้องว่างลูกแรก
วันนี้ต้องเขาจะว่าหา
เจ็ดหมื่นสามเนาะพ่อ
ครับครับ
เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
พ่อใหญ่คำมูล
เจ็ดหกศูนย์เนาะเมื่อกี้
ครับพ่อใหญ่คำมูล
พ่อใหญ่คำมูล
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
อำเภอศรีสมเด็จ
อำเภอศรีสมเด็จ โทรมาเลย กำลังงามบากกระต่างอยู่โอ้ยมากได้ทายเอาเท่าบ่ของบากกระต่างเด้อเจ็ดหมื่นสามครับขอบคุณหลายพ่อเด้อ ขอบคุณหลายครับ
ขายรถมันเรื่องขาย ตั้งแต่แม่ซื้อแปดหมื่นล่ะ
เออ อันนี้ของไผ่เนี่ย
ของผมนี่แหละ
เปิดอยู่บ่นี่
เปิดแล้วเดี๋ยวจัดการกันอ่ะ
เปิดเปิดเท่าไหร่นี่
เปิดที่เก้า
สี่หมื่นเก้า
ครับผม
ได้ลูกเดียว
ลูกตัวแรกนี่ตัวสองเสื่องไว้แล้ว
โอ้ลูกตัวแรกตัวสองในท้อง
ครับเสื่องสองพัน
เออส่งสองพันครบตัวบ่
ครับ ครบตัวครับ
โอ้ครบตัวจักเดือนแล้ว
ไปนะมันได้ยี่สิบเจ็ดมือแล้วครับ
โอ้ยี่สิบเจ็ดมือพ้นหางใหญ่เครื่องดำหางยาวหางลาม
แมนบด ได้ครบบด
ผ่านรอบเนาะในท้องเนาะเป็นท้องที่สองเนาะ
ครับผมพันหรอก ครับ
เอาท้องที่สองโค้มตัวมากคือเห็นถือใบบ่แม่นใบเพิ่นบ่น่ะ
ใบตัวพุ่นครับ
โอ้ใบตัวพุ่นแข้งขาบ่มีแต่นี้บือเรื่องได้ยาวเลยเนาะ
ใบตัวเตียวลูกตัวนี้เจ็ดเดือน ประกันหมดครบหมด
ประกำโค้มหมดเครื่องได้เนาะ
ครับครับแมน
เอานี่นี่นี่ ลำตัวดียาวเลย
ครับผม
อ้าวลำตัวดียาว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  ชึบนี่เด้อเอาบ่มีตำหนิหยังเลยรับประกันได้ไงจันรับประกัน เอาหน้าตาเพิ่น เอานี่เด้อผมย้อนแสงเอ๊บเอานี่สวยๆเด้อนี่เอาสี่หมื่นเก้า
ห่วยโมเมนเด้
เท่าไหร่
ที่มันก็จะหาทิพเก้าจะต้องห้อง
บ่
เออ
ผมขึ้นไปลดลงหลายแต่
ว่าที่เก้าที่เก้ารถมายากสั่น
บ่แล้วเท่าไหร่เท่าไหร่บ่
เอาที่เก้ารถ
บ่ยายจันมาเท่าไหร่
เขาจะต่อรองสี่หมื่นเก้ารถอยากได้
โอ้สี่หมื่นเก้าเลย
เออซื้อสี่หยังรถ
เออสี่หมื่นเก้านะ
สี่หมื่นเก้าห้องต่อรองได้ครับ
ต่อเราได้
นี่
อืม
กระท้องไอ้เล็กก็ห้องหาสิบสองพุ่นละ
เออ
บานี้ลงมาสี่เก้ารถอยากขายแล้ว
โอ้อยากขาย
ยกขา
โยงหา ให้จันเบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
แปดสี่หนึ่งเก้า
แปดสี่หนึ่งเก้า
จันพันล้านเบอร์กองปราบจบ
โอ้จันพันล้าน
ติดต่อได้ครับ
จันจันพันล้านนี่
โลกมันกลม ครับผม
พันล้านนี่ขึ้นบาท
ใส่
ที่ว่าที่ถามมาเถอะเป็นพันพันล้านบาทนี่เนาะ
พันล้านบาท
พันล้านบาทหรือพันล้านนั่นล้านนี่
พันล้านบาท
พันล้านบาทเลย
ที่พอผมมาจากได้ สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า
ผมเซิ่งได้ ยี่สิบเจ็ดมือเซิ่งโตก็จูงไปใส่บักเขาซาขึ้นใบบักงี้ไงเขาสองพันค่าเซิ่ง
งามอยู่เด้ งามเด้ เอา
ได้รอบนึงแล้ว
โทรมาเด้อนี่ยายจันพันล้านเด้อนี่เด้อ
ตัวที่สอง ครับผมโทรมาเลยครับติดต่อได้
จากอำเภอใดก็คือ
กุดชุมครับ
กุดชุ่มเด้อเอายายจันพันล้านครับ
ครับผม
พันล้านบาทนี่เนาะ
พันล้านบาทครับ
บ่เป็นพันล้านล้าน
ขันบังไฟกับไปจูดน้ำจันเจ้าได้มือวันที่สิบ
เอา
พฤษภา
เอาบุญบังไฟบ่
ครับสิบพฤษภาจูด
อำเภอใดบุญบังไฟใดนี่
กุดชุมครับ
โอ้บุญบังไฟกุดชุ่ม
พอยโสมไข่ก้อนมู
โอ
วันที่สิบ้สามจูดอยู่เชียงคำมือสงกรานต์
โอ้จุด
สิบสามเมษาจูดอยู่เชียงคำอำเภอเวียง
เอาก้อนหมูเลย
ไขหัว
ไอ้หัว เอายายจันพันล้านสี่หมื่นเก้านะครับด้วยเอาโทรมาหาเพื่อนนี่ละ กระท่อมทำใจ เหลือผู้เดียวกระท่อมทำใจ แม่นอยู่บ่ครับนี่ บ่ครับ แม่นบ่นี่ โอ้แม่ลูกบ่ครับบ่ นี่บัตรชุดท้ายนี่ ง่วงงามๆจะอยู่บัตรชุดท้ายนี่ละเอา ลูกสาวอย่างดีเนาะ โอ้ลูกลูกไส้ลูกไส้ลูกไส้โอ้ยสายตาก็บ่ได้ดีเป็นลูกที่ไหนเพิ่นครับนั่น โอ้ลูกที่สอง ไปแล้วไปแล้วลูกไส้ที่ขึ้นรถแล้วลูกที่สองท้องว่างเนาะแม่เนาะเปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดสามหกครับ
โอ้เนี่ยราคาถูกๆนะลูกไส้นะครับเด้อ เอาเป็นลูกตัวที่สองเนาะเนาะ เอาสามหมื่นหกเด้อแม่เพิ่นก็สูงร้อยสี่สิบอยู่แล้วเนาะ หางยาวเนาะหางยาวหางหลามเข้าตำราเลยอ่างท้องใหญ่ดีเด้อเอาแข้งขาบ่มีตอนนี้นะพ่อเนาะ ไม่มีตำหนินะครับเด้ออ่างท้องใหญ่ เอาท้องว่างเนาะตัวที่สามที่ไป เอาแม่ลูกสองเด้อครับผมมีตำหนิสามหมื่นหกเนาะพ่อเนาะ เบอร์โทรพ่อเด้อครับ ศูนย์แปดเก้า
สี่สองศูนย์หกเจ็ดเก้า
แปดสี่สองศูนย์หกเจ็ดเก้า ตัวนี้เนาะเบอร์นี้เนาะพ่อเนาะพ่อหยังครับ
ขอต้องบอครับ
พ่อทองบ่อ
ครับ
จากไสครับ
อำเภอจังหารครับ
โอ้จังหารร้อยเอ็ด
ครับจังหาร
น้ำเมลีจังหารนี่บ่
ครับ
โอ้นะครับเอาสามหกเด้อเป็นลูกไส้พูด
ครับ
ขอบคุณหลายพ่อขอบคุณหลายครับตลาด ไหว้พอดีครับผมมาถ่ายจุดตลาดไหว้ไปแล้วครับหมดแล้วเลิกแล้ว นี่คือตลาดชมพู่บุตรนะครับบ้านหนองแก่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อเอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนครตะลอนวัวนะครับ จากใดก็เลื่อนครับเขาว่าไม่รีบกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเด้อขอบคุณน้องทุกท่านครับสวัสดีครับ